เตยหอม เยอะเลยเนี่ย ว่าจะตัดทิ้งเนี่ย มีต้น เครือฟักข้าวขึ้น ตอนนี้สวนหย่อม สวนสมุนไพร แล้วจะหักใบเตยหอมนะ มีน้ำหมักชีวภาพ มีทุเรียนด้วยนะ ปีหน้าก็ได้กินละ ปีหน้าก็ได้กินละท่วมหัว มีมะพร้าวน้ำหอม ถ้าอยากได้เอาเลย ฝรั่ง หน่อไม้ โอ้ขึ้นไหมเนี่ย หน่อไม้เนี่ยเนี่ย มีแต่ต้นไม้มีแต่ต้นไผ่แต่ไม่มีหน่อไม้ เป็นฟ้า เป็นฟ้าสูงเหลือเกินเอาไม่ได้ โอ้เตยหอม เป็นไงนิ่มดีไหมอ่ะ นั่นได้โอกาสซื้อน้ำแข็งเลยอ่ะ ได้โอกาสซื้อน้ำแข็งเลยอ่ะ นิ่มดีไหมอ่ะ เอออยากได้สักคันหนึ่ง
ใช้ได้แหละรถมันใหม่
ขายต่อเลย แปดพัน
หน้ามันเบี้ยวไปหน่อยนะ
เนี่ยปุ๋ย
หน้ามันเบี้ยวไปหน่อย หน้ามันเบี้ยว
มีหลายรุ่นรุ่น
หน้ามันเบี้ยว
รุ่นรุ่น รุ่นของแฟน แฟนไอ้ แฟนไอ้ แฟนของกิฟอ่ะ สองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นหน่อย
มือสองเลยนั่นน่ะ มือสองเหรอ
อย่าขับเร็วพวกเนี้ยทำไมถึงใช้เพราะมันขับไม่เร็ว
อื้อหือ
รถ
ปักชำไว้กันเนี่ย
รถไม่อยากขับแล้ว
เนี่ย
คันเล็กๆมันสบายหน่อย
เดินฟ้า
เพราะถ้าเราไปขับเออคันใหญ่ๆอ่ะมันก็อีกอย่างนึงวิ่งไปไม่ได้
ห้านาทีสามนาทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามารับชม
เออ